คุณครูกด record แล้วนะคะนะคะ วันนี้เราเรียนกับ1/16นะคะชนทิชามาทีหลังรายงานตัวด้วยนะคะในช่องแชทนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนถึงเรื่องการ แปลงนะคะ แปลงยังไง แปลงจากอะไรเอ่ย แปลงจากเศษส่วนเป็นทศนิยม และแปลงจากทศนิยมเป็นเศษส่วน โอเคนะ ไม่น่าจะ ยากนะคะ ไม่น่าจะยาก เพราะเคยเรียนมาแล้วนะคะ ในช่วงประถมนะคะ หรือใครจำไม่ได้ มีข้อสงสัยถามได้เลยนะคะ เปิดไมค์ถามคุณครูได้เลย อ้าว วันนี้นะคะ เราจะมาดูอันแรกก่อนค่ะ การแปลงเศษส่วนเป็นทศนิยม ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยรู้จักกันแล้วนะคะว่าการเป็นทศนิยมก็คือมันจะมีตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 3 4 ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ตำแหน่งนั้นๆจะมีตัวส่วนเริ่มจากส่วน 10 ใช่ไหมคะ ส่วนร้อย ส่วนพัน โอเคนะ ตำแหน่งตัวส่วนแบบเนี้ยคือก็จะทำให้ตำแหน่งทศนิยมแตกต่างกันไปด้วยนะคะมาดูตัวแรกก่อนค่ะ 2 ส่วน 10 อ่านว่าเศษ 2 ส่วน 10 จำได้นะคะว่าส่วน 10 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ถ้า 1 ตำแหน่งนักเรียนก็เขียนตัวเศษคือเศษ 2 ใช่ไหมคะ เวลาเขียนก็เขียนเศษ 2 ถ้า 1 ตำแหน่งก็เลื่อนจุดตำแหน่งใช่ไหมคะ ไปด้านหน้าเลข 2 แล้วใส่ 0 ก็กลายเป็น 0.2 นั่นเองนะคะ ทีนี้อยากรู้ไหมคะว่าทำไมมันเขียน 0.2 ได้ เพราะว่าใครเป็นตัวตั้งคะ เลข 2 เป็นตัวตั้ง ถูกหารด้วย 10 ตัวตั้งจะเป็นตัวข้างบน นะคะ ตัวเศษเป็นตัวตั้งนะคะ ตัวส่วนจะเป็นตัวหารนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็จะเขียนได้เป็นแบบนี้ ถ้าเธอคุ้นเคยกับลักษณะการหารยาวจะเป็น 10 หาร 2 หรือ 2 ถูกหารด้วย 10 นะคะ 10 คูณอะไรใกล้เคียง 2 ที่สุด 10 คูณ 0 นะคะ ลบกันเหลือเศษ 2 อยากหารต่อทำไง ใส่จุดเติม 0 10 2 เป็น 20 นี่ค่ะ ก็จะเป็น 0.2 ที่เป็นคำตอบของนักเรียนนะคะมาดูนะคะ ใครมาทีหลังรายงานตัวด้วยนะคะ มาดูตัวนี้ค่ะ 14 ส่วน 100 จำได้ไหมคะ 14 ส่วน 100 ถาม 1/16 ค่ะ ส่วน 100 แสดงว่ามีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 1 ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะลูก 100 เนี่ย ขอโทษ 100 เนี่ย มีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
หนึ่งตำแหน่ง
อื 100 นะ สังเกตไหมคะ ไอ้เจ้า 10 เนี่ยมี0กี่ตัว 1 ตัว ก็เป็น 1 ตำแหน่ง ไอ้เจ้า 100 เนี่ยมี0กี่ตัว ทีนี้คุณครูให้สังเกตนะ 0 มีอยู่ 2 ตัว ถ้ามันมี 2 ตัวแสดงว่ามีกี่ตำแหน่งคะ 2 ตำแหน่ง ตำแหน่งคุณครูก็เขียนผิดตำแหน่ง ทำไงต่อดีคะ เลขตัวเศษ เศษคือ 14 ถ้า 0 2 ตัวก็เป็น 2 ตำแหน่ง ก็นับจากข้างหลังใช่ไหมคะ 1 2 กลายเป็น
ก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะถึงเข้าห้องเรียนไม่ได้หรือว่าไม่ได้เข้าห้องเรียน
0.14 โอเคไหมคะ มีใครสงสัยตัวนี้ไหม
ตอบตรงๆเลยขี้เกียจตื่นสาย
ทีนี้
ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
คุณครูจะเขียนวิธีหารยาวให้ดูนะคะ
ดังนั้น
เศษคือ
พาราโทก็จะ
14 ถูกหารด้วย
ต้องการนำเสนอเนาะ งานก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย
100 ถาม
ก็ทยอยส่งมาเพราะว่าอะไรคะ
100 คูณอะไรใกล้เคียง 14 ที่สุด ก็ 100คูณ 0ค่ะเป็น 0 ลบกันเหลือเศษ
ตั้งแต่เปิดเทอมมาครูส่งแค่ 3งานเองนะคะตั้งแต่เปิดเรียนเลยที่เราเจอน่าจะภายใน4วันเข้าเทอมภายหลัง
14 อยากหารต่อใส่จุดที่คำตอบเห็นไหมคะเริ่มมีจุดที่คำตอบ
หลังจากนั้นไม่มีเลยไม่มีเลยจริงๆนะคะ
แล้วก็เติม
ดังนั้นจะดีมากถ้าเด็กๆสามารถทำงานส่งให้ครูได้ครูก็จะมีคะแนน
0 ที่ตัวโจทย์อีกรอบหนึ่งนะคะ 100 คูณอะไรใกล้เคียง
ส่งให้นะคะ
140 ที่สุด
ส่วนในครั้งนี้ไม่ค่อยมีปัญหา
100 คูณ 1 เป็น 100 ลบกันเหลือเศษ
ไม่ค่อยมีปัญหา
40 นะคะ
เพราะว่าส่งงาน
อยากหารต่อเติม 0 ที่โจทย์
ค่อนข้างครบนะคะ
100 คูณกับ
สำคัญ
4 กลายเป็น
เหมือน
400 ลบกันเหลือเศษ
ตอนที่ทยอยส่งงานมาก็พยายามส่งให้ค่ะ
0 นั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบ
มหานุค่ะมหานุเข้าห้องหรือยังคะตอนนี้
0.14 ที่เราคิดเมื่อสักครู่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ทีนี้คุณครูอยากให้ข้อสังเกตว่าถ้าเราเป็น 10 เป็นร้อย
มหานุ กับ มาคู่กัน
เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสนเป็นล้านเนี่ย
แต่มหานุมีการส่งงานแล้ว
เราสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ
ครั้งหนึ่ง
เพราะว่า
แต่ว่าไม
นับตำแห่น่ง
เข้าห้องเรียนออนไลน์
ได้ตามจำนวน
สหรัฐ
0 นั่นเอง
เข้าห้องมาหรือยังคะ
มาดูคุณครูขอถามนะคะ ตัวอย่างที่ 3 ตัวอย่างที่ 3 ลบ
น่าจะเป็นงานค่อนข้างแล้ว ส่วนที่เหลือ
135 ส่วน
ไม่มีส่งงาน
1,000 ถาม 1/16 ค่ะ
ปวรัตน์นะคะ
มี 0ที่ตัว
ปวรัตน์ยังไม่เข้านะ
1,000 อยู่กี่ตัวคะ
ยังไม่ให้ ปวันรัตน์เนาะ
3 ตัวถูกค่ะ
มีการส่งงานครั้งในครั้งหนึ่งแต่หลังจากนั้น
ไอ้เจ้า 3 ตัวเนี่ยก็จะมีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะลูก กี่ตำแหน่ง
ก็ยังไม่เห็นเลยนะคะ
ใช่
ไม่ทราบว่า
แบบนี้เลยเราจะได้ 3 ตำแหน่ง
ตอนนี้มีปัญหาติดขัดอะไรไหมคะ
ถ้าแบบนี้นักเรียนลองเขียนตัวเศษให้ดูสิคะว่า เศษต้องเขียนเป็นเลขอะไรคะ
เพชรนารี เพชรนารีอยู่ในห้องไหมคะ เพชรนารีตอนนี้เรื่องปัญหาการเรียนมีอะไรไหมคะ
135 นี่ค่ะเอาตัวเศษมาเขียน 3 ตำแหน่งนับจากข้างหลังไปข้างหน้า
มีการแจ้งไม่มีเนาะ
เอานับ 1
แจ้งวร คะลูกแก้วเข้าเที่ยงแล้วหรือยัง
2 3 ดังนั้นเขียนว่า
ตอนนี้ครูน่าจะยังไม่มา วารีรัตน์จากเข้าในห้องหรือยัง
0.135 นี่ค่ะเป็นคำตอบ แต่ต้องสังเกตด้วยนะคะ เพราะ
ตอบรับ
มัธยม เรียนเรื่องจำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบด้วย
ที่เหลือที่ไม่เรียกชื่อตอนนี้นะคะว่า
ต้องใส่จำนวนเต็มลบ
ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติสำหรับครูนะคะ ก็คือหมายความว่าเด็กๆทำงานส่งนะคะมีการเข้ามาเช็คชื่อ
0.135 ค่ะ ตัวนี้เก็ตไหมเข้าใจไหมคะ
แล้วก็
น่าจะเข้าใจเนาะ
เรามาพบปะกัน
ง่ายขึ้น
บ้างเป็นบางครั้งคราวอาจจะมีบ้างที่บางคนเข้าห้องไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะ
ทีนี้คุณครูขอถาม ตัวอย่างที่ 4 ค่ะตัวอย่างที่
แต่ครูเช็คจะมีเป็นหลัก
4 ส่วน 10มีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะลูก
โอเค ทีนี้เดี๋ยวขออธิบายทำความเข้าใจกับพวกเราอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก่อนที่ครูจะเรียกเช็คชื่อ
สาม
อีกครั้งหนึ่ง
<laughs> ยังไม่ถูก ส่วน 10 มี0กี่ตัว
ตัวหนึ่งครับ
ส่วน 10 มี 0ไอตัวหนึ่งนี่แหละแสดงว่ามีทศนิยมกี่ตำแหน่ง
ตารางเรียนเนาะมันเปลี่ยนเป็นแบบไหนเอ่ย จากที่ครูจะต้องสอนพวกเรา 3
หนึ่งตำแหน่งครับ
1 ตำแหน่ง
ชั่วโมงมันก็จะเหลือ2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
มันสัมพันธ์กันตรงนี้นะคะหนูต้องดูนะตัวนี้นะคะ
ที่เราเจอกันจะมีวันจันทร์ภาคที่ 5นะคะ
ลบ
แล้วก็เราเจอกันอีกที
4,156 ดังนั้นเธอก็เขียนตัวเลขไว้รอ
วันพรุ่งนี้ภาคที่3
ลบอะไรคะ
ทีนี้ ถ้าครูไม่ได้ทำส่ง
4 1 5 6 จุด
ส่วนใหญ่ครูก็จะใช้วิธีการโพสต์วิดีโอตามส่งให้นะคะ
อยู่ระหว่างเลขอะไรกับเลขอะไรคะ
แต่อาจจะมีการปรับวิธีการให้ส่งงานบ้าง เช่นอาจจะไม่ต้องให้เขียนตัวลงในสมุด
อะไรนะ
แต่ใช้วิธีการโพสต์คำตอบต่อจาก
ระหว่างเลข
PPT วิดีโอนะคะเพื่อลดการทำงานซ้ำซ้อนของเด็กๆด้วยเนาะอาจจะไม่ต้องเขียนลงสมุด
5 กับเลข 6 ค่ะจุดจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ตอนแรกจะคิดว่าเป็น
โอเคนะคะ
4,000 กลายเป็น 415.6 นะคะตัวนี้เป็นจำนวนเต็มลบด้วยนะคะ
ตอนนี้เราเรียนถึงเรื่อง เดี๋ยวครูเปิดให้ดูเนาะเผื่อบางคนมา ยังไม่เคย ได้เข้าไปใน
โอเคไหม มีใครสงสัยตัวอย่างนี้ไหมคะ
วิดีโอนี้ นะคะ
มีใครสงสัยไหม ไม่มีมาดูค่ะตัวนี้
บางคนไม่เคยเข้าไปดู
ถ้ามันเป็นเศษเกินจะพูดผิด ถ้ามันเป็นจำนวนคละ จะทำอย่างไรดีคะ เราจะต้องแปลงร่างก่อนใช่ไหมคะจาก
คุณ เวลาอยู่ที่
2 เศษ3ส่วน5 แปลงร่างกลายเป็นเศษเกินก่อนนะคะ 5คูณ2เป็น 10 บวก3เป็น
คนที่อยู่ในห้องแชทนี้นะคะยังไม่ได้เข้ากลุ่มเราต่อไปเลยนะคะกลุ่มต่อไป
13 ส่วน 5 แบบนี้นักเรียน ใครเป็นตัวตั้ง
แล้ว ที่กลุ่มที่ตัวเราเคย
13 เป็นตัวตั้งค่ะถูกหารด้วยเลข
ตัวอยู่แล้ว
5 ถาม
ที่ไม่ตอนนี้ครูเข้าแล้วเนาะ
5 คูณอะไรใกล้เคียง 13 คะลูก 5 อะไร 5 อะไรคะ
53ครับ
5 3 15 มันเกิน
สองครับ 53 15ครับ
5 2ก็เอาไม่เกิน 13 ไง 5 2 เป็น 10 ลูก แต่ถ้า 5 3 เป็น 15 มันเตลิดเด้อ ลบกันแล้วเหลือเศษ
กินข้าวแล้วนะคะกินข้าวเที่ยงกันยังคะเด็ก
3 หารต่อ
52 ครับ
ใช่ค่ะ ใจจุดเติม 0 5 คูณอะไรใกล้เคียง 30
ได้ยินข้าวเที่ยงกันยังตอบกันเลย พอมีตรงนี้จริง
5อะไร 5 อะไร
ทำไมล่ะ
5 อะไรคะ
ทำไมไม่เป็นตาราง
หกครับ
ครูก็ยังไม่ครู
5 6 เก่งมาก 5 6 30 ครับ ลบกันแล้วเหลือ 0 ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ
เดี๋ยวบางคน
ตอบ
ยังงงอยู่ว่าครูสั่งงานตั้งแต่ตอนไหนเลย
2 จุด 2 จุดอะไร
คนที่ทำไปแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะครูอยากให้
6 โอเคนะ ทีนี้คุณครู
เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ทำ
ทำตัวนี้ให้นักเรียนดูเป็นกรณีที่
อ่ะตอนนี้ครูแชร์หน้าจอไปแล้วเด็กๆเห็นหน้าจอตรงนี้ไหมคะ
1 กับกรณีที่ 2 คุณครูขอใช้ปากกาสีน้ำเงินนะคะ
นี่คืองานล่าสุดที่ครูโพสต์ลงไป
ตัวเลข 2เนี่ยเป็นจำนวนเต็มแล้ว
หมายความว่ายังไม่ได้มีงานต่อจากนี้
อันนี้เป็นจำนวนเต็มแล้วแต่เราเอาแค่
แต่
3 กับ 5 เนี่ยมาคิดนะคะ
ก็จะมีบางส่วนที่ส่งมาแล้วเนาะบางส่วนที่ยังไม่ส่ง
3 ส่วน 5 เกิดจากการนำเลข
ตัวนี้นะคะจะเป็นทั้ง
3 เป็นตัว
อธิบายเนื้อหาเลยแล้วก็มีคำอธิบายวิธีการส่ง
ตั้งถูกหารด้วย 5 โอเคไหมคะคุณครูขอ
อยู่ในตัวคลิปเหมือนกันเลย
อนุญาตใช้สีน้ำเงินนะ 5 คูณอะไรใกล้เคียง 3 5 0 ได้ 0 ลบกันเหลือเศษ 3 ใส่จุดเติม
ที่การส่งก็คือส่งในห้องแชทของเรา Messenger ของเรา ทีเนี้ย งานตัวนี้มัน สามคำเนาะเพราะครูพยายามส่งงานให้น้อยลงดังนั้น
0 5 6 30 ลบกันเหลือเศษ
คะแนนในแต่ละชิ้นงานมันก็จะค่อนข้างสูงขึ้นเนาะ
0 ตัวสีน้ำเงินเนี่ยเราสามารถมาเขียนได้ใหม่นะคะ
อย่างเช่นปกติครูให้หนูทำ หนูไปถึง 20 ข้อ
ได้เป็นจำนวนเต็ม 2 ก็คือ
ก็จะเหลือแค่10 คะแนนก็จะมีการหักคะแนนแต่งานชิ้นนี้มี20 ข้อ
2 บวกกับ 0.6 มีค่าเป็น
หักคะแนน5คะแนนถึง10 คะแนนไปเลยเพราะครูต้องการลดการหักคะแนน
2.6 เช่นเดียวกัน นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดตัวไหน
ทีนี้ขอความร่วมมือครูก็เลยอยากให้เราทำจริงๆ
ถ้าเหมือนสีแดงนักเรียนจะต้องแปลงร่างให้เป็นเศษเกินก่อน
เพราะพยายามลดให้พวกหนูแล้วลดการสอนแล้วเพราะดังนั้นการส่งงานจำเป็น
นะคะแต่ถ้าเป็นสีน้ำเงิน เราคิดเฉพาะตัวเศษส่วนเพราะจำนวนเต็ม 2เนี่ยมาบวกทีหลัง
อาจจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ครูก็จะพยายามให้ มันน้อยลง
นะคะขึ้นอยู่กับ
ให้มากที่สุด แต่หนูก็ต้องทำบ้างนะคะมีใครยังไม่ได้ทำงานชิ้นนี้บ้างคะ
การสะดวกของแต่ละคน ทีนี้ได้คำตอบเหมือนกัน คิดว่าไม่น่าจะยาก
มีใครยังไม่ได้ทำงานชิ้นนี้บ้างไหมคะ
โอเคไหม พอเข้าใจไหมคะ เรื่อง เศษส่วนเป็นทศนิยม
ยังสามารถทำได้อยู่นะคะยังสามารถทำได้อยู่
โอเคไหมคะตัวนี้
แล้วก็
ไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับบางคน
ก็คือ การแปลงทศนิยมให้เป็นเศษส่วนคุณครูขออนุญาตมาตรงนี้นะคะ
นะคะ คือบางคนยังเพิ่งส่งมา
เลื่อนหน้าจอมา
เห็นไหม
ใครมาทีหลังอย่าลืมรายงานตัวด้วยนะคะในช่องแชทไลน์นะคะ
เนี่ยทำส่งมาแบบน้อยลง
ตัวนี้ค่ะ เราอาจจะคุ้นเคยกันดีนะคะว่าการแปลงทศนิยมเป็นเศษส่วน
คือใครยังไม่ได้ทำทำก็ไปรอส่งมาเลยค่ะครูจะเช็คตลอด
ก็ ย้อนกลับไปกลับมานะคะมันคือความสัมพันธ์ของทั้งสองเรื่องนี้
บางคนส่งมาเที่ยงคืนตีหนึ่งครูคิดว่าจะส่งแบบพวกเราทำบ้างตอนนั้นก็ส่งมาค่ะครูไม่ว่าอะไรครูก็เช็คให้ได้หมดเลยนะคะ
นั่นก็คือ 0.3 จะทำให้เป็น 3 ส่วน
อันนี้คือคนที่ส่งมาแล้ว
10 ได้เพราะเราดูที่อะไร
ก็ต้องขอบคุณมากจริงๆ
ตัวส่วน
ที่สำคัญ
มี ตัวทศนิยมมี
ให้เข้าไปดูคลิป
1 ตำแหน่ง
ข้อ1 ถึงข้อ 10 ครูพาทำก่อนด้วย
ถ้า 1ตำแหน่งแสดงว่ามีส่วนเป็น
ดังนั้นที่เด็กจะต้องทำจริงๆในข้อ
10 โอเคนะคะ
1 ถึง20 ก็ต้องคลิกให้เข้าไปหาคำตอบ
มาที่ข้อ 2 ค่ะสังเกต มีทศนิยมกี่ตำแหน่งลูก
อย่างน้อยหนูได้ไป3คะแนนแล้วจากที่ครูเช่วย10ข้อ
ข้อ 2 มีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
ครูขอร้องเลย ครูพยายามหางานให้แน่นที่สุดนะคะ ดังนั้นใครที่ตอนนี้
2 ถ้า 2 ตำแหน่งแสดงว่าเป็นส่วนอะไรครับ
หนูใช้ได้แล้ว เริ่มทำงานได้แล้วอะไรเงี้ยเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วลองย้อนกลับมาดูเนาะงานใน
ส่วน 100 เศษคือเลขอะไร
ก็สั่งงานได้
เศษคือเลข
หรือถ้าหาไม่เจอจริงๆหรือยังไม่ได้เข้ากลุ่มเพื่อนดึงเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ช่องทางนี้ในการส่งงานกัน
15 มีอะไรอีกคะจำนวนเต็มลบก็เขียนลบไป
นะคะทั้งกลุ่ม Messenger แล้วก็กลุ่ม Google นี่เลย
คุณครูสอนแบบนี้ก่อนเนาะ ยังไม่ต้องตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำนะคะ
เพราะว่าครูไม่สามารถส่งวิดีโอการสอนลงในห้องได้เนื่องจากไฟมันดับ
มาดูตัวนี้ค่ะ 0.135 1/16 บอกคุณครูซิจะเขียนเศษส่วน
นะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้องมีการสร้างกลุ่มขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
แบบนี้ว่าอย่างไรคะ
โอเคเนาะ ส่วนคนที่ส่งงานแล้วจนถึงตัวปัจจุบันเนี้ยค่ะ อย่างธันวา
เขียนว่าอะไรลูก
อย่างเงี้ยถ้าสบายบอกได้ว่าตอนนี้หนูทำงานครบ3ช่องที่ครูให้ทำงาน
เขียนว่าอะไรคะ 130
แค่นี้นะคะ ยกเว้นว่าหนูทำแต่งานนี้งานก่อนหน้ายังไม่ได้ทำนะคะ
30 อะไร 5 ส่วน
แค่นี้เองนะคะ
อะไรคะ
พรุ่งนี้ ในชั่วโมงนะคะครูจะไม่มานี้ตอนนี้นะคะแต่เดี๋ยวครูจะโพสต์วิดีโอการสอนเรื่องต่อไป
มีกี่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง แสดงว่ามี 0 อยู่ 3 ตัว
ดังนั้นใครที่ยังไม่ทำงานค่ะ
ข้างหน้าต้องเป็นเลขอะไรคะ
รีบเตรียมนะคะพรุ่งนี้ครูเจองานหรืออาจจะไม่เจองานไม่รู้แต่พรุ่งนี้มีเรียนแน่นอนนะคะจะโพสต์วิดีโอแล้วก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ
เลข 1กลายเป็น 135 ส่วน 1,000 ค่ะ โอเคนะ มาที่ข้อที่ 4 ค่ะตัวอย่างนี้ข้อที่ 4 จะเป็นอะไรได้บ้างคะ
ว่า ครู โพสต์วิดีโอแล้วให้เข้าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะแล้วก็ทำงาน
ดูตัวนี้ก่อนเศษคือเลขอะไร เศษคือเลขอะไรคะเลข
ห้องเรียน โอเคนะคะ อันนี้เข้าใจเนาะ
5
ถ้าเข้าใจช่วยตอบครูได้ไหม
1 0 3แล้วตัวส่วนล่ะคะส่วนเป็นอะไร
อย่าทำเสียงแบบนั้นลูกสู้ๆนะคะ
ส่วนดูจากตำแหน่งทศนิยม
อีก1 เดือนกับการเรียนออนไลน์ไม่ได้เจอกันจริงๆ
มีตำแหน่งทศนิยม3 ตัวก็จะมีส่วนเป็น0
ครูก็จะจำหน้าพวกเราไม่ได้
3 ตัว
มา ถึงเวลา
ข้างหน้าเลข0ต้องเป็นเลข
เช็คชื่อค่ะ วันนี้จำเป็นต้องเช็คชื่อจริงๆนะคะเพราะว่า
1 นะคะ ในข้อนี้กลายเป็น 5,103 ส่วน 1,000 ค่ะ
เวลาเรียนเราเหลือแค่2ชั่วโมง ดังนั้น ครูคิดว่าเราเริ่มเข้าที่เข้าทาง
โอเคนะไม่น่าจะยาก
พวกเราก็น่าจะเข้าเรียนมากขึ้น
มีใครสงสัยตัวนี้ไหมคะ2ตัวนี้
สตาร์ทงานได้เลย
ถามได้ตลอดนะทีนี้คุณครูจะมาพูดเรื่องสุดท้าย
คิดถึงเพื่อนๆไหมลูกคิดถึงห้องเรียนไหม
ทำไมคุณครูต้องมาพูดถึงเรื่องนี้คะทศนิยมซ้ำเป็นเรื่องที่เธออาจจะเคยเห็นมาก่อนแล้วแต่เธอมาไม่รู้ว่า
เอาอย่างนี้นะคะสมมติจะปิดแค่งานเราใช่ไหม ถ้าครูเรียกชื่
ใช้เรียกว่าอะไรนะคะตัวนี้เขาเรียกว่าทศนิยมซ้ำเกิดจากอะไรเกิดจากการหารแล้วผลลัพธ์ซ้ำเลขตัวเดิมค่ะ
อเรานะคะ แล้วเราอยู่ในห้องช่วยเปิดกล้องแล้วก็ยกมือให้ครูนิดนึงครูอยากเห็นหน้าบ้างครูคิดถึงเด็กๆมากนะคะ โอเคเนาะ
ตัวนี้แหละที่เราจะเคยเห็น
ตามชื่อนะคะ กนกค่ะมาไหมคะ
ก็คือว่าตอนเด็กๆอ่ะคุณครูจะให้บอกว่าปัดเศษใช่ไหมคะถ้าต่ำกว่า5ก็เป็น
ไหนครูดูหน้ากนกก่อนใจเย็นๆลูก
0ถ้ามากกว่าตั้งแต่ 5 ขึ้นไปหรือเป็น5ให้ปัดขึ้นไป
ไม่ต้องรีบปิด ผมยาวแล้วผมยาว
อีก 1ตัวเลขใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มาดูทศนิยมซ้ำไม่มีการปัด
ตั้งกล้องดีๆกนกตั้งกล้องดีๆกนกตั้งกล้องดีๆลูก เปิดกล้องใหม่ใจเย็นๆส่งตัวอย่างให้เพื่อนกนก
ไม่ได้มีการปัดนะคะแต่เราจะเอาเลขตัวที่ซ้ำ
โคตรสวย เปิดกล้องใหม่ครับใจเย็นๆครับลูกไม่ต้องรีบ
มาเขียนโดยใช้สัญลักษณ์จุดที่อยู่บนหัวนะคะหัวของตัวเลขที่ซ้ำ
โอ้ผมยาวมากเลยลูก
โอเคมาดูตัวนี้ค่ะ
โอเคครับ โอเคกนกมา
ตัวอย่างเช่นตัวแรก
ไตรวิทย์ค่ะมาไหม
1 หาร ด้วย3เท่ากับ
5 4 3 2 1 โอเคแสดงว่าอาจจะมีปัญหาจักรพัฒน์
0.3333 อู้มันมีซ้ำ ไม่รู้จบเลยทีนี้อยากรู้ไหมคะว่ามันจริงหรือไม่จริง
5 4 3 2 1 ไม่มาจักรวรรดิค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะโชว์หลักฐานให้ว่า โดยการกดเครื่องคิดเลข ซึ่งเวลาเธอกดเครื่องคิดเลขในโทรศัพท์
ชยธร
บางครั้งต้องดูด้วยนะคะว่ามันแอบปัดเศษให้เธอแล้วนะคะ
ชยธร
ต้องดูดีๆ ตัวนี้ 1 ถูกหารด้วย
ชยธรครูเห็นชื่อชยธรแต่ชยธรไม่ขานครูหมายความว่ายังไงคะ
3 มีค่าเป็นจึ้ง 0.33 เห็นไหมคะ มันเยอะมากเยอะมาก
ชยธรเปิดบอกครูใช่ไหม
คือมันเกินเครื่องคิดเลขแล้วนะคะ ลองมาดูนะคะ
ชยธร
เราจะเขียนโดยใช้ทศนิยมซ้ำว่า
ชยธรอยู่ไหมลูก
0.3 แล้วก็มีจุดอยู่บนหัว
ชยธรได้ยินครูไหมลูก
หมายความว่าตัวเลขนั้นน่ะจะซ้ำด้วยเลข 3 เวลาอ่านตัวนี้นะคะ
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเรียกชยธรใหม่ ธนบูรณ์ เปิดกล้องครับ
0.3 เห็นไหมคะ มีวรรค1วรรคนะคะ
โอเคค่ะโอ้ธนบูรณ์ยังน่ารักเหมือนเดิม
แล้วเขียนว่า 3 ซ้ำเพราะต้องบอกตัวที่ซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ธนบูรณ์คือบุคคลที่เข้าห้องเรียนตลอดและตอบคำถามครูตลอด
นี่ค่ะ วิธีการ ของทศนิยมซ้ำ
ชยธร
ซึ่งวันนี้คุณครูจะเกริ่นทศนิยมซ้ำแล้วชั่วโมงหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่อง
มาหรือยังครับ ไม่มีปัญหาหรือเปล่าโทรศัพท์มีปัญหาหรือเปล่าครับ
ทศนิยมซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ โอเค มาตัวนี้ค่ะ
โอเค ชยธรเปิดกล้องให้ครูหน่อยครับเพื่อนเปิดกล้องเลย
23 ถูกหารด้วย 90 มีค่าเป็น 0.25555 จุด 3 จุดนี้ก็คือว่ามีไม่รู้จบนะคะมีอีกมากอีกเยอะแยะเลยนะคะไอ้จุด3 จุดเนี่ย
รายงานตัวโดยการเปิดกล้องและยกมือครับผม อ้าว ไม่ได้นะคะ ทำไมคะอ๋อมันเปิดไม่ได้ใช่ไหมอ๋อได้อยู่ได้โอเคค่ะ การเรียนมีปัญหาไหมลูก
ทีนี้ถาม1/16คะ ตัวเลขไหนเป็นตัวเลขที่ซ้ำคะลูก
การเรียนมีปัญหาไหมคะชยธร มีปัญหาไหม
ตัวเลขอะไรเอ่ย ในเนี้ยค่ะ เลขอะไรเป็นเลขซ้ำ
คุณรอคำตอบจากชยธรอยู่
ตัวเลขไหนคะ ฮัลโหลอยู่กับครูไหม
มีปัญหาไหมคะเวลาเรียน
ฮัลโหล 1/16 ตอบครูหน่อยเร็ว เลขอะไรเป็นเลขซ้ำเลข 5 เนาะเลข
ค่ะโอเคโอเคโอเค
5 ถูกต้องครับเก่งมากเลข
กิติพงศ์ค่ะกิติพงศ์อยู่ไหม
5 ซ้ำ ถ้าเลข 5 ซ้ำจะเขียนว่า
คนที่ขานชื่อไปแล้วอย่าเพิ่งออกนะคะครูยังไม่ได้ให้ออกนะลูก
0.2 แล้วก็เลข 5 ตัวซ้ำจะมีจุดอยู่ข้างบนเด้อ
กิติพงศ์ครูลองเช็คซิ
มีจุดอยู่ข้างบน มีจุดอยู่ข้างบนนะคะตัวเนี้ยเป็นตัวซ้ำ
อะไรคือเกมสปอยนี้
เวลาอ่า
ไม่ว่ามี
นว่า 0 คุณครูขออนุญาตเขียน
อย่างน้อยอยู่บ้านก็มีเวลาเล่นเกมมากขึ้นเนาะแต่ก็ทำงานด้วยนะลูกนะ
ตัว อ่านนะคะ 0.25 ขอโยกไปตรงนี้ก่อน
โอเคเพื่อนไม่ขานแสดงว่าเพื่อนไม่เข้านะคะวินค่ะ
แล้วต้องวรรคด้วยนะคะว่าเลข 5 เลข 5 ซ้ำ
โนคาที
นี่ค่ะ เวลาเขียนในลักษณะนี้ 0.25 5 ซ้ำนะคะ
ตอนแรกโนคาทีเข้าดีมากเลยนะตอนนี้โนคาทีไม่เข้าเลย นฤพลค่ะ
ทีนี้คุณครูถาม ตัวนี้คือตัวเลขมันเยอะมากนะคะคุณครูยกตัวอย่างมา
โอเคครับโหส่วนใหญ่ผมยาวทุกคนเลย
ทีนี้
เปิดเทอมมาถักเปียแข่งกับเพื่อนผู้หญิงเลยนะ
จะเห็นว่าถ้าตัวไหนซ้ำให้จุดอยู่บนตัวนั้นนะคะที่ซ้ำ
นันทิพัฒน์ครับผม
มาดูตัวนี้นะคะ ตัวเลขมันเยอะ คุณครูขออนุญาต
อยู่ไหมคะ
ใช้เครื่องคิดเลข 1 2 3 3 3 1 1 2333 ถูกหารด้วย
พีรณัฐ ค่ะ กิรณะเปิดกล้องได้ไหมคะ
99,900 กด Enter ไปปั้ง
โอเคค่ะ
โอ้ยตัวเลขเยอะมากเลย
เห็นแสงสว่างเดี๋ยวมองไป
คุณครูจะเขียนตัวนี้นะคะให้นักเรียนดูนะคะ
ชีวิตนี้ มืดบอดแน่นอน ครูมองไปเห็นแต่แสงนะคะ
มันเขียนว่า 0.12345 0.12345 มีอะไรต่อนะ
โอเคค่ะ
คุณครูจำไม่ได้
เด็กมีข้อสงสัยนะคะว่าทำไมครูไม่ขานชื่อคนอื่นสักที
3 4 5 3 4 5 โอเค คุณครูเขียนก่อนนะ 3 4 5 3 4 5 3 4 น่าจะเริ่มซ้ำแล้วแหละ คุณครูก็ต้องใส่จุด 3 จุดด้วยนะคะ เพราะตัวนั้นจะมีต่อไปเรื่อยๆนั่นเอง
เมื่อกี้ถึงใครแล้วนะ กีรณะเนาะ
ทีนี้คุณครูถาม
เพชรเกษมค่ะ
1/16 ค่ะ ช่วยกันดูนะช่วยกัน
เปิดกล้องค่ะเพชรเกษม
ถามค่ะ เธอว่ามันมีตัวเลขอะไรที่ซ้ำอยู่ใน
เปิดกล้องรายงานตัวครับ
โจทย์ข้อนี้บ้างคะที่เป็นคำตอบ
ครูยังเปิดเลยขนาดครูไม่สวยครูยังเปิด
เลขอะไรซ้ำคะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ มองตาแล้วรู้ใจโอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณคอนเทนต์ของคุณมากค่ะเห็นดวงตาแล้วรู้ใจนะคะโอเคค่ะ
มีเลขอะไรซ้ำบ้าง เลขอะไร อ๋อใช่ครับเลข3 ใช่ค่ะ
พลภพค่ะ
เลข3ซ้ำ ถาม มีเลขอะไรซ้ำอีก
โอเคพลภพเปิดกล้องหน่อยค่ะพลภพคือคน
เลข5ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ถูกครับ มีเลขอะไรซ้ำอีกคร
ที่กลับเข้ามาเรียนครั้งแรกที่เราเจัอกันเปิด
บ
4 ครับ
กล้องให้ครูเห็นหน้าหน่อยค่ะ
โอ้ย ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนี่ค่ะแสดงว่า
คนที่ทำให้ครูอ่านชื่อคุณผิดนะคะ โอ้ขอบคุณทรงผมนะคะ
เวลาซ้ำมันซ้ำตัวเลข
ใส่หมวกกันน็อกมาเลยหล่อมาก
ชุดเดียวกัน ชุด
โอเคค่ะมหานกค่ะอยู่ไหมคะ
เดิมๆเหมือนกัน เห็นไหมคะ ถ้าคุณครูทำเป็นตารางครอบไว้เนี่ยเธอจะมองเห็นง่ายเลยว่ามันซ้ำตัวไหนบ้างเธอว่าหลังจากเลข 4 ตัวนี้ไป
ฮัลโหล คุณนกแต่ แต่ครูจำได้ว่าครูเจอมหานกครั้งเดียวเองนะ
ก็ต้องเป็นเลข 5 แล้วก็เลข
จำหน้าไม่ได้ละ
3 เลข 4 เลข 5 แล้วก็ 3 4 5 เป็นแบบนี้ไม่รู้จบนะคะ
ราชากวิทล่ะคะอยู่ไหมคะราชากวิท
ดังนั้นตัวที่เรามองเห็นแล้ว
ราชากวิทอยู่ไหมคะ
เป็นการซ้ำเป็นชุดๆกัน
ราชากวิทไม่อยู่หรอ
จะเขียนได้ว่า
เมื่อกี้เหมือนเห็นเข้ามาเลย
เขียนได้ว่า
ยิ้มเหมือนเด้งออกอีสสหรัฐล่ะเหมือนเดิมเนาะ สุรชัย สุรชัยอยู่ไหมคะ
0.123 แล้วคุณครูจะใช้สัญลักษณ์
สุรชัยเปิดกล้องหน่อยค่ะ
จุดตัวซ้ำอยู่บนหัวเลข 3 แล้วก็บนหัวเลข
โอ้ลูกครูค่ะสาราไทย
5
โอเคค่ะลูก
นะคะทีนี้ลองสังเกตเราซ้ำ3 ตัว
ชนัญญาค่ะ
แต่คุณครูเขียนจุดแค่2จุด เพราะอะไรคะ
ชนัญญาเปิดกล้องหน่อยค่ะ
เขาจะให้ครอบ
นี่ก็มาชอบหนุ่มเกาหลีแน่นอน
หัว และท้ายของตัวที่ซ้ำนะคะ
โอเคค่ะ
ครอบตัวมีแค่ 2ตัวเท่านั้น
ไม่ได้เจอหน้ากันแน่นอนชนาภาค่ะ
แต่ระหว่างตัวเลขเราต้องเข้าใจว่ามันซ้ำไปด้วย
ชนาภาอยู่ไหมคะ
คือเหมือนเป็นสุ่มไก่อะครอบไปนะคะ ได้ทั้ง3 ทั้ง4 ทั้ง5 ก็จะเป็นตัวนี้แหละค่ะซ้ำกัน ทีนี้ค่ะ
ชัญญพักค่ะอยู่ไหมชัญญพัก
เราจะมาเขียนคำอ่าน ลองเขียนคำอ่านนะคะ จะอ่านว่า
ชัญญพักหมดอะไรลูก
0
ชัญญพักหมดอะไร ชัญญพักอยู่ไหมคะ
.1 2
ไม่อยู่เนาะ
3
นิชา พัฒน์อยู่ไหมคะ
4
นิชาพัฒน์อยู่ไหมคะเปิดกล้องหน่อยค่ะครูไม่อยากเห็นหน้าหุ่นนะ
5 สุดท้ายแล้วทำไงต่ออีกคะ1/16 ต้องเว้นวรรค
เปิดได้ไหมคะนิชาพัฒน์เปิดกล้องได้หรือเปล่า
เว้นวรรค แล้วเขียนเลขอะไรต่อคะ 3
โอ้โห ขอบคุณคอนเทนต์ของนิชาพัฒน์มากค่ะ
4 5 แล้วเขียนอะไรด้วย
มองบนนิชาพัฒน์บอกครูว่ามองบนนะคะ
ซ้ำเพราะต้องระบุว่าตัวไหนซ้ำนะคะ
โอเคค่ะ พี่เกสรค่ะ
เป็นลักษณะนี้ โอเคไหมคะ
เกสรเปิดกล้องหน่อยค่ะ
ทีนี้ถามหน่อยว่า จุดทศนิยมซ้ำต้องใส่ตัวซ้ำเนี่ยมากสุดได้กี่ตัว
โอเคค่ะน่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ เบญญาภาอยู่ไหมคะ
ใส่จุดที่อยู่บนหัวเนี่ยมากสุดได้กี่ตัวคะ
เบญญาภาอยู่ตรงไหนคะเปิดกล้องให้ครูหน่อยค่ะ
แค่
โอ้เบญญาภาอยู่ไหนอะเห็นบรรยากาศดีมากเลย
2 ตัวนะคะ เธอจะซ้ำหลายตัวก็ช่างแต่จะครอบตัวหน้ากับตัวหลังนะคะเริ่มตั้งแต่ตัวหน้าไปจนถึงตัวหลังโดนครอบ
พวกแกเหงาใช่ไหมพวกแกไม่เคยคุยกัน
ซ้ำไปทั้งหมดนะคะอันนี้เป็น
ประวันรักอยู่ไหมคะประวันรัก
คุณครูยังไม่ได้เน้นตัวนี้นะคะชั่วโมงต่อไปคุณครูจะเน้นตัวทศนิยมซ้ำแต่ชั่วโมงนี้คุณครูจะพูดถึงเพื่อเกริ่นความรู้ให้นักเรียนได้เข้าใจก่อนในเบื้องต้นนะคะ
ประวันรักเปิดกล้องให้ครูหน่อยลูก โอเคป ระวันรักก่อน หน้านี้ครูจะไม่ค่อยเห็นเราเนาะประวันรักทำงานตามทันอยู่ไหมลูกตามทันอยู่ไหม
แล้วชั่วโมงหน้าคุณครูจะมาสอนเรื่องทศนิยมซ้ำ อีกรอบหนึ่งแต่วันนี้นักเรียนจะต้องเข้าใจถึงเรื่อง
โอเคถ้าอันไหนสงสัยถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะลูก
การแปลงเศษส่วนเป็นทศนิยม
นะคะ
ถ้าตัวไหนหารแล้ว
ปานตะวัน
มันซ้ำ
ปานตะวันเข้ามาไหมคะ
นักเรียนก็จะต้องเขียนเป็นทศนิยมซ้ำตัว0จุดแบบนี้นะคะหรืออาจจะเป็นตัวเลขอื่นก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็น
แหมพอเข้าข้างหน้าคุยใหญ่เลย อะไรนะคะ
ขอโทษนะ หรือคุณครูยกตัวอย่างเป็น
โอเคเดี๋ยวครูเช็คชื่อเพื่อนต่อก่อนเดี๋ยวไม่เสร็จเพชรนารีอยู่ไหมคะ
3.75252 ซ้ำ แบบนี้ก็ได้นะคะก็คือ
ไหนเพชรนารีเปิดกล้องค่ะ
3.752 52 52 เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ามันมีเลข 52 ซ้ำแต่ใส่ได้มากสุดแค่ 2 ตัวนะคะทีนี้ก็เป็นลักษณะนี้ที่เราจะต้องเข้าใจด้วยโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วคุณครู
โอเคค่ะได้เห็นหน้าค่ะเพชรนารีก็ยังดีนะคะขอบคุณมาก มณิชยาอยู่ไหมคะ มณิชยาเปิดกล้องค่ะ 5 บาทของครู5 บาทใช่ไหมคะ
อนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขจากโทรศัพท์นะคะ
คล้ายๆกันนะคะคล้ายๆกันนะคะ
อนุญาตให้ใช้ เครื่องคิดเลขได้
รัตชยาอยู่ไหมคะ
หน้า 81 นะคะมันมีข้อ2ใหญ่ก็คือแปลงตัวเศษส่วน
รัตชยาไหวไหมลูก
ให้เป็นทศนิยม
เปิดกล้องให้ครูหน่อยค่ะ
นะคะ ทำทั้ง10ข้อแล้วถ้าตัวไหนเป็นทศนิยมซ้ำให้นักเรียน
รัตชยาเปิดกล้องให้ครูหน่อยนะคะ
ใส่จุดแบบนี้ด้วย หรือจะเขียนแบบนี้มาทั้งหมดก็ได้คุณครูไม่ว่านะคะ
โอเค โอ้เสียงครูท้องร้องแล้วครูหิวข้าวแล้ว ลูกแก้วลูกแก้วอยู่ไหมคะ
เขียนแบบนี้มาทั้งหมดเลยก็ได้หรือเข้าใจแล้วก็เขียนเป็นสูตรจุดตัวนั้นซ้ำนั่นเองนะคะ
ลูกแก้วส่งงานอยู่นะแต่ว่าไม่ ค่อยได้เข้าแชท เครื่องมีปัญหา
ทีนี้ถามนักเรียนก่อนนะคะว่า
วันชนก
เวลาคุณครูให้งานไป
อยู่ไหมคะ ไหนเปิดกล้องหน่อยค่ะ
นักเรียนสามารถเอางานมาส่งได้ใน Google Classroom นะคะ
โอเค ครูจำพวกเราไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้เรียนด้วยกันเป็นสาวเป็นหนุ่มหมดแล้ววารีรัตน์ค่ะอยู่ไหม
โอเคเนาะ เดี๋ยวถามก่อนว่าวันนี้มีใครสงสัยเรื่องการเรียนของวันนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
เราหมายถึงแกแก่หรือแกหมายถึงครูแก่
ไม่มีเนาะ งั้นเดี๋ยวคุณครูสต็อปการบันทึกวิดีโอหน้าจอก่อนนะคะ